สวัสดีค่ะสมาชิกสวนเกษตรท้ายบ้านทุกท่านนะคะสำหรับเช้าวันนี้นะคะเป็นเช้าวันที่ 10 กุมภาพันธ์นะคะ พุทธศักราช 2566 นะคะวันนี้จะมาอัปเดตนะคะสำหรับ ลิ้นจี่นะคะลิ้นจี่เพาะเมล็ดนะคะที่อายุ 5 ปีนะคะ ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะว่า เมื่อ2 อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะเราเคยอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมแล้วนะคะว่า มันดอกมัน ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะคะ พอผ่านมา2 อาทิตย์นะคะอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้อัปเดตให้ชมนะคะพอดีติดไปต่างจังหวัดนะคะ อาทิตย์นี้ก็เลยมาอัปเดตให้ เพื่อนๆได้ชมนะคะ อาทิตย์นี้ดอกเริ่มบานแล้วนะคะ บานทุกช่อเหมือนกันค่ะดอกยังอยู่ค่ะแล้วก็เช้าๆตอนนี้ประมาณ6 โมงกว่าเกือบ7 โมงเช้านะคะ อาจ จะเห็นว่าจะมี แมลงมาช่วยผสมเกสรแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยนะคะ เลิกงานมานะคะกลับมาบ้านนะคะ ก็จะค่ำหน่อยนะคะก็เลยมาแอบดูนะคะกลิ่นหอมมากเลยนะคะแล้วก็พอมาตอนเช้านะคะ ได้ยินเสียงแมลงนะคะก็เลยเดินเข้ามาดูใกล้ๆเพราะว่าดอกมันหอมมากนะคะ จะสังเกตเห็นว่าเห็นไหมคะ มีแมลงตัวน้อยๆนะคะ เห็นไหมเอ่ย นะคะจะบินอยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละค่ะ นะคะ เขากำลังมาช่วยเราทำงานนะคะมาช่วยผสมเกสร นะคะ นี่เห็นไหมเนาะ นะคะบินว่อนเลย นะคะ แสดงว่าเขาก็มาหาอาหารนะคะมาหาน้ำหวานเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะคะที่ แมลงมาช่วยเรานะคะมาช่วยผสมเกสร น่าจะมี ผึ้งอยู่แถวๆข้างๆบ้านนี่แหละค่ะอาจจะอยู่ฝั่งต้นมะม่วงฝั่งนู้นนะคะ แต่พอดีคราวนี้ดอกลิ้นจี่ของเราบานนะคะ อันนี้นะคะตรงนี้มุมนี้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ แมลงมาเยอะมากเลยอันนี้ดอก ตรงนี้ค่อนข้างที่จะกิ่งโน้มมาเตี้ยมากนะคะเกือบ ประมาณถึงน่องนะคะ เยอะแยะเลยค่ะ รอลุ้นกันต่อไปนะคะว่าจะติดผลให้ไหมนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ก็เหมือนกันนะคะ ให้ชมอีกนะคะ นะคะ จากที่พาเพื่อนๆชมเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วนะคะนู่นไปถึงยอดส้มโอนะคะ ตอนแรกเราไม่เห็นนะ เราคิดว่า มันไม่น่าจะถึงนั้นนะคะ สูงขนาดนั้นนะคะ แต่เมื่อคืนพ่อบอกว่านู่นดอกมันถึงยอดทางนู้นน่ะอ๋อแสดงว่าต้นมันชูไปด้านความสูงนะคะ ตอนแรกเนี่ย พ่อบอกว่า นี่ต้น ถามว่าต้นอะไร เราก็เลยบอกว่าต้นลิ้นจี่ตอนแรกแกเกือบจะตัดทิ้งแล้วนะคะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่ข้างๆต้นส้มโอนะคะ โอเคทางนี้นะคะ ให้ดูรอบๆเลยนะคะ เหมือนที่เคยพาชมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ จนมาถึงแถวนี้นะคะ ที่เคยพาชมอยู่ในซอกต่างๆ เขาก็ยัง ออกมานะคะ ออกมาให้เห็นนะคะ กลับมาที่เดิมมาที่ต้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมเพียงเท่านี้เนาะนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์ต่อไปเราก็จะมาอัปเดตให้ชมกันนะคะว่า เขาจะติดลูกให้เราไหมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ